สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราในเกม Line Gundam War ใน ID หลักของผม ในวันนี้เราจะมาทำอะไรกันในคลิปนี้ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการสุ่มกาชากันนั่นเอง ซึ่งกาชาที่เราจะมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของกาชาที่การันตีหุ่น 4 ดาว 11 ตัวขึ้นไปนะครับ ประมาณว่าแบบว่าถ้าตู้นี้มี 5 ดาวนะครับ เขาจะเขียนรายละเอียดไว้นะครับว่าทุกการสุ่มนะครับ 1 ครั้งจะได้ 5 ดาว 1 ตัวอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อาจจะได้ 5 ดาวมากกว่า 1 ตัว แต่ในตู้นี้นะครับ จะมีแต่ 4 ดาวนะครับ จะไม่มี 3 ดาว 2 ดาวหรือ 1 ดาวเลยในตู้นี้ แสดงว่าตู้นี้เป็นตู้ที่ดีนะครับ ผมมองว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับใครที่มีหุ่นน้อยๆนะฮะหรือว่าหุ่นเนี่ยยังมีไม่มากเท่า ID หลักของผมเนี่ยก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มีหุ่นมากๆแล้วนะที่เป็น 5 ดาวนะ ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับสำหรับผมเนี่ยตามล่าหุ่นนะครับ ประมาณ 3 ตัวมั้งในตู้นี้นะคะไม่แน่ใจนะ ประมาณ 3-4 ตัวนะครับสำหรับผมนะ มีหลายตัวเลยนะฮะที่ยังไม่มีในตู้นี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่กลุ่มที่แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนเลยนะ S Gundam เนี่ยผมก็ยังไม่มีนะทุกคนผมอยากได้มากๆเลยนะฮะในด้านของ S Gundam New Gundam Double Fin Funnel นะก็ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ Barbatos Lupus Rex นะฮะก็ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็หลายๆตัวในตู้นี้ก็ยังไม่มีนะนะครับ ถ้าได้มาเนี่ยผมจะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ จะได้มีหุ่นเอาไปลงหอคอยนะฮะไม่ว่า Wing Gundam Pro ตัวนะฮะ Wing Gundam ที่เป็นสายเรทัลอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่มีนะก็ต้องตามล่ากันต่อไปนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนมันเป็นตู้ที่การันตี 4 ดาวแน่นอนนะครับทุกตัวนะครับแล้วก็มี 5 ดาวปะปนกันไปนะฮะขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าคุณจะได้ 5 ดาวมากกว่า 1 ตัวหรือไม่ได้มากกว่า 1 ตัวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ 1 ตัวอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วตู้นี้นะมันไม่ใช่ตู้ที่แบบว่าอัพนะฮะอัพ 5 ดาวให้เป็น max นะครับมันไม่ใช่นะทุกคนมันแค่ประมาณแบบว่าออก 5 ดาวให้คุณแน่ๆ 1 ตัว และมันไม่ได้การันตีหุ่นที่คุณไม่มีเลยนะ มันจะต่างจากตู้ในลักษณะแบบว่าตู้ที่เข้าอยู่ในเดือนนี้นะ ประมาณเกือบๆปลายๆเดือนมั้งทุกคน แต่ผมเนี่ยได้อัดไว้แล้วนะฮะรอใส่เสียงอย่างเดียวให้ทุกคนได้รับชม ก็คือจะลงคลิปช้านิดนึงนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาลงเนี่ยก็จะลงเป็นคอมโบนะครับผม ก็จะลงคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งด้วยนะฮะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากเราชำระล้างเกลือไปแล้วเนาะ โอเคมันขึ้น4ดาวโอเวอร์อยู่แล้วทุกคน เพราะว่ามันได้4ดาวทุกตัวเนาะนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราจะลุ้นอย่างเดียวเลยว่าจะได้5ดาวมากกว่า1ตัวหรือเปล่านะครับ มาครับ ไม่ขึ้นวันมอนะ ถ้าขึ้นวันมอเนี่ยมีโอกาสได้5ดาวมากกว่า1ตัวนะครับ โอกาสนะทุกคน โอเค ได้มาตัวหนึ่งนะ แล้วผมมองว่าผมน่าจะมีแล้วด้วยนะครับ สำหรับตัวที่ได้มานั่นเองนะ ส่วนสีดาวก็น่าจะมีหมดทุกตัวแล้วนะคะ สำหรับช่องเราเนาะ ที่เป็น ID หลักนะครับ เนื่องจากเราเปิดเนี่ยเกือบทุกตู้เลยนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่สะสมหุ่นอยู่แล้วนะครับผม โอ้ ดูดาเมสปิโด มาทุกคลิปจริงๆนะฮะ เอ็กเซียตัวนี้นะฮะ มาช้าไปนิดนึงนะ ถ้าไม้ตาเอกเนี่ยกว่าผมจะหามันมาได้ก็แทบตาเหลือกเลยนะ โอ้โห ตัวนี้ไวท่านะ ผมมีแล้วนะ แล้วก็อัพเป็นดาวม่วง <laughs> โอ้ทุกคน อ่ะ ช่างมันเถอะนะทุกคนจริงๆนะ ถือว่าเกลือนะ ผมมองว่าเกลือนะ ไวด้าตัวนี้ถือว่าเกลือ แต่สีดาวตัวอื่นนะครับ ตัวไหนที่ผมยังไม่อัพเป็น6ดาว แล้วก็ไม่ได้ขึ้นดาวม่วงเนี่ย ผมยังถือว่ามันไม่เกลือนะ สำหรับหุ่นที่ผมอัพดาวม่วงแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ที่เป็น5ดาวเนี่ย ผมขอบอกว่ารอบนี้เกลือจริงๆนะ เพราะว่าเราอัพตันแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องเอาเศษเนี่ยไปแลกเป็นแต้มอย่างอื่นแทนนะฮะ เอาไปเก็บไว้สะสมไปแลกอย่างอื่น ผมแบบ คือเอา5ดาวตัวอื่นมาก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ไวด้าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้า5ดาวตัวอื่นเนี่ยยังมีโอกาสลุ้นว่ามันอาจจะยังไม่6ดาวอะไรประมาณนี้นะ แต่ไวด้ามัน6แล้ว <laughs> มัน6แล้วอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาแลกกันหน่อยละกันนะครับ ในด้านของตั๋วที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าผมจะแลกอะไรดีนะ อาจจะเป็นการแลกนักบินนะฮะ นักบินผู้ช่วยนะ นักบินเสริมประมาณนี้นะฮะ มาลุ้นกันนะฮะว่าผมจะเลือกอะไรนะ เหมยนะ ผมขอเลือกเป็นเหมยแล้วกันนะ คือเหมยตัวนี้มันใส่ท่าไม้ตายได้นะทุกคน ถูกต้องไหมครับ คือมันใส่ท่าไม้ตายได้นะครับสำหรับเหมยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีเหรียญตาท่าไม้ตายด้วยนะ ผมน่าจะเลือกนะแต่ยังไม่เลือกตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามา PVP กัน สัก2ครั้งแล้วกันนะครับน่าจะได้แค่2ครั้งนะ เพราะว่าBP ของเราเนี่ยรีไม่ทันนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ขยันลงมากๆ <laughs> ขยันลงจริงๆนะเพื่อไม่ให้เราตกหลีกนะคะคือถ้าเราตกหลีกเนี่ยกว่าเราจะไต่ขึ้นมาได้เนี่ยลำบากมากๆเลยนะฮะ ทีม PVP ของผมนะฮะก็จะเป็นทีมเดิมๆนะทุกคนเนื่องจากว่ามันยังเป็น meta ปัจจุบันอยู่นะฮะ meta ปัจจุบันเนี่ยดูยังไงนะฮะก็สามารถดูได้จากอันดับที่เราเข้าในด้านของการ PVP เนี่ยมันจะมีอันดับทั้งทีมโจมตีและทีมป้องกันนะฮะก็ ใครอยากได้ทีมโจมตีเนี่ยก็ลองเลือก 1-30 มาลองก่อนนะฮะลองปรับเปลี่ยนทีมตาม แบบแผนนะฮะส่วนทีมป้องกันเนี่ยนะฮะก็ 1-30 เหมือนกันนะฮะก็ลองเลือกมาก่อนแล้วก็ลองปรับทีมตามแบบแผนดูเช่นกันนะครับ โอเคก็ชนะไปนะฮะสำหรับคนนี้นะ คนที่2นะฮะจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับก็ขอเป็นคนแรกเลยละกันนะครับผมเป็นคนที่ชอบความท้าทายอยู่แล้วนะคือถ้ามันแพ้เนี่ยก็เคยบอกทุกครั้งนะครับว่าไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเราตีคนแรกแพ้นะฮะเราก็ลองตีคนที่2ถ้าเราตีคนที่2แพ้อีกก็ลองตีคนที่3ถ้าคนที่3แพ้ก็ลองกลับไปตีคนแรกแล้วลองเปลี่ยนทีมดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ แค่ครั้งเดียวพอนะทุกคนเราอย่าฝืน <laughs> กดรีเอาจะดีกว่านะครับ มาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะสามารถชนะคนนี้ไปได้ไหมนะ เรียบร้อยนะฮะเราแพ้ ยันบึ้ม <laughs> ยันบึ้มนะฮะก็น่าจะได้แก้แค้นนอกรอบนะทุกคนผมน่าจะชนะนะนอกรอบเนี่ยน่าจะตีเขาชนะได้นะฮะ เกมมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการสุ่มกาชาแล้วก็ PVP ทุกคนได้ดูถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับให้ถึง 2,000 Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชม